ตอบตรงนี้นะคะ ห้า วิธีชะลอวัยเมื่อวัยทองมาเยือนค่ะ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไปฟังค่ะ ข้อแรกนะคะ พักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ โดยเฉพาะอายุขึ้นเลขสี่ขึ้นไปนะคะ เราควรจะนอนให้ได้อย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ซ่อมแซมร่างกายให้ได้ดีที่สุดค่ะ และท่านอนที่ดีที่สุดนะคะ ควรจะเป็นท่านอนหงายค่ะ อย่าไปนอนคว่ำนะคะ เพราะจะทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราไม่ควรทานน้ำตาลหลังหกโมงเย็นค่ะ เพราะว่าน้ำตาลค่ะเป็นตัวทำลายหรือว่าเป็นตัวขัดขวางการทำงานของโกรทฮอร์โมนค่ะทำให้เรานอนหลับไม่เต็มที่นะคะ แล้วก็จะทำให้ร่างกายเพลียระหว่างวันค่ะ ข้อสองค่ะ เราจะต้องออกกำลังกายอย่างเหมาะสมค่ะ แต่วัย สี่สิบ บวกอย่างเรานะคะ ไม่ควรออกกำลังกายหนักจนเกินไปค่ะ โดยเฉพาะการออกแรงกระแทกที่ขาหรือว่าหัวเข่านะคะ ก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ หันมาออกกำลังกายพวกเดินเร็วค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ ว่ายน้ำค่ะ หรือว่าเต้นแอโรบิกค่ะ ข้อสามค่ะ ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอค่ะ รู้ใช่ไหมคะว่าการเครียดทำให้เราหน้าแก่ค่ะ เพราะว่าคอร์ติซอลเขาจะทำงานหนักค่ะ ข้อสี่ค่ะ หันมาดูแลเรื่องอาหารค่ะ ต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แต่พอเราอายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วนะคะ ระบบการเผาผลาญก็น้อยลง เพราะฉะนั้นเน้นเป็นผักผลไม้นะคะ ที่ครบสี่ครบหมู่ค่ะ โดยเฉพาะผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ จะช่วยเรื่องผิวพรรณและก็ภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ ส่วนผักที่กินครบห้าสีนะคะ จะช่วยภูมิคุ้มกันและก็ระบบขับถ่ายค่ะ สารสกัดจากถั่วเหลืองค่ะ วิตามิน อี งาดำนะคะ แล้วก็พวกกรดอะมิโนต่างๆ และวิตามินรวมด้วยค่ะ แค่นี้ละค่ะ ก็จะทำให้เราลดภาวะหรือว่าการเสี่ยงจากวัยทอง หรือถ้าเป็นก็จะมีอาการที่น้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กิ๊กฝากกดติดตามด้วยนะคะ